คู่แรกรายการวันนี้ครับฝ่ายแดงก็คือราชสาร ส.เกษมศานต์นะครับและฝ่ายน้ำเงินหนึ่งสยามศิษย์มนชัยกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณสนธยาไพรอนันต์ขอบคุณครับและโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณชัยยูนชนะเทพผู้จัดการวิลล่าคาเฟ่นะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่แรกในวันนี้เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับก็เหมือนเดิมนะครับแอดซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสำหรับการแผลแตกให้กับนักชกที่มีบาดแผลนะครับ เข็มละ500 บาทล็อกด้วยการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอดซินมอบเงินรางวัลพิเศษ 10,000 บาทโจเล็กให้ฟาดหางน็อกได้แอดซินจ่าย 30,000 นะครับเบนด้า500 ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นักชกคู่เอกคนละ 2,000 บาท สมุนไพรใต้เง็กอีแก้ปวดเมื่อยมีทั้งชนิดรับประทานและชนิดนวดมอบสร้อยคอทองคำ1เส้นให้แก่ผู้ชนะในคู่ที่2ครับ ทางฝ่ายแดงราชสาร ส.เกษมศาสตร์นะครับเป็นนักชกจากเมืองระยองอยู่ที่กิ่งอำเภอพัฒนานิคม ปัจจุบันอายุเพียง17 ปีแล้วครับครั้งสุดท้ายชนะคะแนนหนึ่งสยามศิษย์มนชัยที่เวทีอ้อมน้อยนี้ชกมวยมาตั้งอายุ10 ปีแล้วครับเรียกว่าบนเวทีนั้นก็มีสถิติการชกทั้งหมด17 10 ครั้งเป็นมวยบุกนะครับมีอาวุธหนักๆก็คือเข่าทางด้านหนึ่งสยามศิษย์มนชัย อายุอานามตอนนี้ก็16 ปีเท่านั้นเองครับ ส่วน ถิ่นที่อยู่อาศัยก็อยู่ที่ปากช่องนครราชสีมาครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เด่นฉายลายจอลูกสมุทรที่อ้อมน้อยนี้เริ่มชกมาอายุ11 ปีถ้าจะดูสถิติแล้วทางน้ำเงินชกมา60 ครั้งครับเป็นมวยฝีมือ ก็คงจะดูนะครับว่าฝีมือกับชั้นเชิงนั้น กับการบุกแหลกลานของฝ่ายแดงนั้นใครจะเก่งกาจกว่ากันนะครับคุณหมึกเชิญเลยครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เคย เจอกันมาแล้ว ต่างฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ครั้งแรกนั้นราชสารชนะ แล้วก็ หนึ่งสยามมาแก้มือก็หนึ่งสยามชนะวันนี้เป็นนัดชี้ชะตานะครับว่า ใครจะเป็นผู้ชนะแบบเบ็ดเสร็จครับ ก่อนขึ้นชกนั้นนกแรประยุทธ์สายคำ ไปสัมภาษณ์ ราชสาร บอกว่าชกกันไฟแรกนั้นชนะไฟที่สองเนี่ย ตอนชกนั้น4ยกนี่เป็นต่อนะฮะประมาณตั้ง 4-1 นะแต่พอยก5นี่เต้นมากไปเลยแพ้เลยนะวันนี้กะว่าจะลุยนะแล้วก็จะ เอาชัยชนะ ให้ได้ส่วนหนึ่งสยามนั้นบอกว่าการซ้อมมาดีที่ค่าย นะครับที่ปากช่องนู่นเนี่ยครั้งสุดท้ายนี่ ก็ชนะนักชกฝ่ายแดงแล้วก็วันนี้ก็จะเอาเข่าแล้วก็หมัดศอกเนี่ยขยี้เอาชนะให้จงได้ ข้อมูลทั้งหมดนี้นกแรประยุทธ์สายคำ ประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ ก็เป็นผู้ไปสัมภาษณ์มาและคืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ก็ไปชมตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยที่วิลล่าคาเฟ่พร้อมกับคอนเสิร์ตพาเมราบาวเดนครับจะควงคู่มากับหวานใจของเขาคือแฮลรีเจนซี่ครับคืนนี้ครับที่วิลล่าคาเฟ่ ส่วนกรรมการห้ามบนเวทีสนธยาไพอนันต์ ให้คะแนน3ท่านมีปิยะเหลงสุดใจจิรศักดิ์แสงจำหลัดแล้วก็เดชชาติ สายเพชรครับเป็น สักขีพยานแล้วก็ให้คะแนนกันวันนี้ครับ แม่ วันนี้สักขีพยานมาเยอะครับ ในคู่ชิงแชมป์ครับ ที่เห็นก็มีบุญเชือนครับ มานั่งอยู่ขอบเวที มาแลกกัน ก็ต่างฝ่ายต่างเคยเจอกันมาครับ ราชสารแดงครับ หนึ่งสยามน้ำเงิน หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
แต่ยกแรกของศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชมครับสมาคมชาวเพชรบุรีโดยพลเอกสุรจุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบก ประธานที่ปรึกษาครับได้จัดสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อหยกนะครับรายได้นำสมทบสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดเพชรบุรีครับบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารทหารไทยทุกสาขาครับบ้านอีสานตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนบ้านหมอลำวัฒนธรรมพื้นบ้านถนนพัฒนาการครับมอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 3,000 ให้แก่นักชกที่แพ้น็อกคู่ต่อสู้นะครับเพื่อบำรุงขวัญในการทำศึกครั้งต่อไปและก็วันนี้ครับนายแพทย์ประสิทธิ์เรืองสุขอุดมนะครับและผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูเกียรติลักษณ์ซ้อนขอเชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยบางแสนร่วมงานบางแสนลึกวันนี้ครับ 18 นาฬิกาที่ราชตรีนามัยสมาคมครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็มาดูคู่เปิดหัวรายการวันนี้น้ำหนัก103 ปอนด์ครับ แดง ราชสารส เกษมศาสตร์ครับแล้วก็น้ำเงินนั้นหนึ่งสยาม สิทธิ์มนชัยครับ ดูรูปร่างแล้ว พอฟัดพอเหวี่ยงกันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ หนึ่งสยามนั้นคอยจังหวะครับ กรรมการสนธยาบอกว่า อย่าคอยกันมากนัก ต้องชกมวยอ้อมน้อยนี่ต้องถึงใจพระเดชพระคุณ มาสวมวิญญาณติ๊กชิโร่ออกมาเต้นไม่ได้ หนึ่งสยามต่อยซ้ายไปไม่โดนโดนถีบทำลายจังหวะไว้ ราชสารน่ะ โดนซ้ายของหนึ่งสยามเข้าไป พอเตะซ้ายไปทีนี่พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินน่ะ เทกันทีหนึ่ง โดนโต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน ราชสารนั้นก็เป็นมวยคอยจังหวะเหมือนกันต่างฝ่ายต่างคอยก็เลยไม่ชกกัน เริ่มแล้วครับฟันศอกซ้ายเข้าไปต่อยซ้ายไม่โดน หนึ่งสยามนั้นเอาจริงเอาจังครับ หน้าตาขมึงตึงทีเดียว วางแข้งขวาไปทีครับทางด้านของ นักชกฝ่ายแดงราชสาร ขยับครับออกขวาไป โดนโต้ด้วยซ้ายมา เดี๋ยวได้รู้ว่าหมู่หรือจ่า อ้าวแลกกันคนละที ดูแล้วจะเล่นวงนอกกันเป็นส่วนใหญ่ครับ สาดแข้งเป็นส่วนใหญ่ หนึ่งสยามทำท่าทางจะออกแข้งซ้ายไม่ออกครับ เนื้อง่าราคาแพงตัดสินใจช้า เลยโดนถีบจังไรจังหวะมาต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวาไปทีครับราชสาร ตีขวาไปทีแล้วแต่ยังไม่ หนักหน่วงเท่าไหร่นัก ลัดคอมาตี ตีเข่าขวาไปที กรรมการสนธยาแยกออกมา เคยเจอกันมาแล้วก็เลยเข็ดเขี้ยวครับก็ต้องดูจังหวะกันครับเพราะว่า รู้ทางกันครับหมดยกที่สอง
พลาดมาก็เจอซ้ายเต็มเรียกว่าเข้าไปเต็มหลังเลยครับนั่นคือราชสารนะครับเจอหนึ่งสยามเข้าไป ขอเชิญบริจาคบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อหยกนะครับโดยท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกและประธานที่ปรึกษารายได้นั้นสมทบสร้างพระบรมธานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีครับบริจาคที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยทุกสาขานะครับ แล้วก็วิลล่าคาเฟ่คืนนี้พบกับคอนเสิร์ตพาเมล่าควงคู่แฮวยีเดนซี่ครับ5 กุมภาพันธ์พบตักลีลา 11 กุมภาพันธ์พบอาภานครสวรรค์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ขอเชิญชมมวยศึกดาวรุ่งส.เกษมศานต์นะครับในวันที่ 29 และ 30 มกราคมที่เวทีมวยชั่วคราววัดอัสดารามนิคมซอย 8 ตำบลมะขามผู้กิ่งอำเภอ นิคมพัฒนานะครับจัดโดยกำนันเชา ชุมเกษมนะฮะประกบคู่มวยโดยอาจารย์เกษมบริบูรณ์ครับ แล้วกรรมการอ้อมน้อยก็ตัดสิน ดูครับท่านผู้ชมครับ มา ตอนนี้ราชสารนี่ก็ พยายามเดินเบียดในแล้วครับก็เจอแข้งซ้ายแข้งขวา ของหนึ่งสยามเข้าไป หนึ่งสยามโต้ด้วยแข้งซ้ายอัดด้วยหมัดซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ราชสารเนี่ยเอาหมัดยัน คอไว้เลยครับแล้วก็พยายามจะตีเข่าแต่ช้าไปหน่อยครับฟันศอกขวาจิ้มเข้าไปที่หน้าหน่อย ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งโดนโต้ด้วยเข่าซ้าย เดินไล่บี้เลยครับอ้อโดนหมัดซ้ายไปทีหนึ่งราชสารโดน ครึ่งหมัดครึ่งเข่าครึ่งศอกครับ หนึ่งสยามโต้ด้วยหมัดซ้ายแล้วก็ ดักด้วยแข้งซ้ายครับ ดูครับเบียดในไปไงราชสารตีซ้ายไปตีขวาไปทีหนึ่ง โดนโต้มาด้วยเข่าเหมือนกันเอ้า ค้ำแต่ไม่ต่อยโดนต่อยโต้มา ตอนนี้หนึ่งสยามตีเข่าทั้งซ้ายทั้งขวาทีเดียว ราชสารโดน เข่าซ้ายของ หนึ่งสยามเข้าไปตีโต้มาเหมือนกัน ดูครับเบียดในใครดีแล้วก็ตีได้เหนียวแน่นกว่า ตีเข่าซ้ายไปทีครับราชสารตีซ้ายไป เอ้าตีขวาไปทีแล้ว หนึ่งสยามตีไปเหมือนกันเที่ยวแม่กรรมการโดยเดินแถมไปด้วย เดินไล่เข้ามาอีกครับราชสารเดินแล้ว หนึ่งสยามต่อยซ้ายเข้าไปแล้วก็เข่าขวาเข้าที่ท้องไปตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง แลกกันครับนั่นดู ตีเข่าขวาไปอีกทีครับราชสาร ไล่เบียดเลาะเชือกไปเรื่อย ตอนนี้โดนไปดอกนึงเหมือนกันโดนโต้มา แม่หนึ่งสยามนี่โต้ ดอกสุดท้ายนี่ใช้ได้ เข้าไปเนื้อนี่นะวางแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ตีเข่าขวาไปด้วย ราชสารตีเข่าซ้ายไป ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งหนึ่งสยามตีซ้ายหมดยกครับ
ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะชมยก4เราชมภาพช้าครับหมัดซ้ายบวกแล้วเข่าอีกทีเรียกว่าทั้งหมัดทั้งเข่าครับสมาคมชาวเพชรบุรีโดยพลเอกสุรจุลานนท์ครับผู้บัญชาการทหารบกประธานที่ปรึกษานะครับของสมาคมเชิญท่านบริจาคบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อหยกครับ รายได้เนื้อสมทบสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ นึกถึงบะหมี่ต้องใช้สีบะหมี่เกี๊ยวครับเหนียวนุ่มสดสะอาดอร่อยจนลืมอิ่มชายสีมีทุกซอยอร่อยทุกที่ครับ 9911853 9911853 โทรศัพท์ตลอดเวลานะครับนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดทางรถไฟบางบอนครับจัดรายการพิเศษฉลองครบรอบ2ปีทอง2กุมภาพันธ์พบยุทธยาเยอะ3เย็นจิตพรเทวี4อาภาพรนครสวรรค์5บุญธรรมคนบุญทนคนหนุ่ม6ยอดรักสลักใจครับและ11กุมภาพันธ์พบจายามิตรชัยโชว์ทั้ง2สาขา โดยเฮียเบิ้มครับเรียกว่าโชว์ไม่มีชาตินั่นคือนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมไปเที่ยวงานวัดปีดารามนะครับงานประจำปีก็มีถึงวันจันทร์นะครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับ ตีเข่าอีกแล้วครับ มาตีเข่าซ้ายทีตีเข่าขวาทีครับ ราชสารเดินครับ ตีเข่าซ้าย หนึ่งสยามอัดด้วยหมัดซ้ายครับดักไว้เลย เอ้าเตรียมแล้ว ดูครับนั่นแหละครับโต้ด้วยแข้งซ้ายราชสารไม่กลัวนะครับ ซ้ายมาชั้นขวาไปคืนไป ดูครับนั่นนะครับเตะซ้ายไปทีหนึ่งราชสารเดินโดนดักด้วยเข่าซ้ายของหนึ่งสยามต่อยซ้ายทีหนึ่งตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง ดูครับท่านผู้ชมครับมาตอนนี้ หนึ่งสยามเหวี่ยงมา ไม่ล้มครับขาลอดเชือกไปเลย ช้านิดนึงนะครับเอาขาเข้าไป สู้กันใหม่ วางแข้งซ้ายอีก ดูครับ เข่าเบียดในหลักเหลี่ยมใครดีใครเหนียวแน่นกว่า ต่อยซ้ายอีกทีครับหนึ่งสยาม เตะซ้ายทีราชสาร ราชสาร โดนเข่าขวาของหนึ่งสยามเข้าไปสองดอกครับ ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งเหวี่ยงมา ต่อยซ้ายที่หน้าอกครับอ๋อหนึ่งสยาม ต่อยซ้ายแล้วก็ตามด้วยเข่าขวาไปทีหนึ่ง เข่าขวาไปทีแล้ว กรรมการสนธยาแยกออกมา หนึ่งสยามตีเหนียวแน่นกว่าครับ ล้มกรรมการสนธยารับไว้ ลุกขึ้นมา ราชสารโดนต่อยซ้ายทีหนึ่ง ดูจะแผ่วๆไปนิดครับ วางแข้งซ้ายไปอีกครับ ต่อยซ้ายทีหนึ่ง หนึ่งสยามดักด้วยแข้งซ้ายแล้วก็สวนด้วยหมัดซ้ายใช้ได้เลยครับยกนี้ ดูได้น้ำได้เนื้อ เตะไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายทีครับ ตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง เตะซ้ายไม่โดนครับ ตีเข่าขวาไปอีกทีครับ ทางด้านของราชสารนี่
หมดยกที่สี่
โดนเบียดไหนไปเยอะครับยกนี้ครับหมดยกที่สี่ครับ
จบครับก็ชมยกสุดท้ายครับเพื่อตัดสินว่าใครจะชูมือนั้นดูครับนี่เข้ามาเจอหมัดซ้ายหน้าแหงนเลยครับราชสารวันนี้หนึ่งสยามเนี่ยคงจะสมชื่อหรือไม่เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ก็เรียนว่าท่านต้องการที่จะบริจาคบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อหยกครับซึ่งท่านพลเอกสุนุจุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกประธานที่ปรึกษาของสมาคมชาวเพชรบุรีจัดสร้างนั้นก็เชิญนะครับบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยทุกสาขา รายได้นั้นก็นำไปสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับและขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัดครับปุ๋ยตราม้าเบนปุ๋ยพลังม้าที่ฟี่แผงสีเขียวเอโซสแตนดาร์ดประเทศไทยจำกัด
พี่เลี้ยงลงครับ
มิติใหม่เปิดโลกปี 2000 โดยการบางแคครับรับจองพื้นที่ภายในลดทันที 20% ครับ
ยกที่ 5ยกสุดท้าย
4542914 เครื่องดื่มกระทิงแดงสปอนเซอร์เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกครับดื่มจุด357แน่นอนน้ำมันเครื่องคาสตอนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าและน้ำมันหล่อลื่น PTT ดีไดนามิก เซมิทินเซติกทุกหยดแรงเต็มพลังครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็มาดู ยกสุดท้ายครับ
ก่อนนิดนึงนะครับโรงเรียนพลกิจวิทยาถนนเพชรเกษมซอย 58 ใกล้ตลาดบางแคเปิดสอนไทยจีนอังกฤษสอนคอมพิวเตอร์ระดับอนุบาลถึงมศ3ครับโทรศัพท์เลยนะครับ 8051576 454 7810 เพื่ออนาคตของบุตรหลานท่านครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ยกสุดท้ายแล้วครับดูครับเป็นยังไงครับ สี่ยกที่ผ่านมาเป็นยังไง ทางด้านของหนึ่งสยามนั้น ออกแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายได้จะแจ้ง แล้วก็ประเคนทั้งเข่าซ้ายเข่าขวาครับ ราชสารก็พยายามเหมือนกันครับจะโต้ด้วยแข้งขวา แล้วก็ อัดด้วยลำตัวนะครับด้วยเข่า แต่ว่าไปปลายของ ยกที่แล้วนั้นแผ่วไป นี่ครับโดนถีบซ้ายเข้าไปที่ หน้าท้อง เตะตัดไปอีกครับ วันนี้ใครชนะถือว่าเป็นการชนะแบบเบ็ดเสร็จครับ พอครั้งแรกนั้นราชสารชนะมาครั้งที่สอง หนึ่งสยามก็ล้างตาได้สำเร็จครับแล้ววันนี้ครับ เป็นครั้งที่สามครับว่า ใครจะชนะแบบเบ็ดเสร็จครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของการต่อสู้ ที่เจอกันมาบนสังเวียนเวที ถีบซ้ายไปอีกครับ ตีกองก็เชิดแล้วครับ เป็นสัญญาณให้รู้ว่า นี่คือช่วงสุดท้ายครับ หลังจากที่สู้กันมา สี่ยกเต็มๆครับ และยกสุดท้ายนี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ต่อยขวาไปอีกที ถีบซ้ายไปอีกมา หนึ่งสยามนี่ถีบซ้ายนี่หนักหน่วงเหลือเกิน ก็ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมชมศึกมวยดาวรุ่งส.เกษมศานต์ครับ
หมดยกสุดท้าย
วันที่ 29 และ 30 มกราคมครับที่เวทีมวยชั่วคราววัดอัษฎารามนิคมซอย 8 นะครับ ที่อำเภอ นิคมพัฒนา
ผลการตัดสิน
ครับก็
ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับหนึ่งสยามศิษย์มนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนราชสารส
มวยคู่ต่อไปเป็นมวยคู่ที่ 2 ฝ่ายแดงอินทราชัยแวนไนสปีด
เกษมสารเมื่อชกกันครบ 5 ยกแล้วเดี๋ยวชมคู่ที่ 2ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG